สวัสดีครับ ผมนายวรรณธนนท์อภิบรกุล จบจากโรงเรียนประชาทรัพย์ดินแดงครับ เรียนสาขาการตลาดครับ
น้องนนท์รู้จัก SBAC ได้ยังไงคะ
ช่วงที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดิมนะครับ พอใกล้จบการศึกษาก็หาที่เรียนต่อครับ เลยมาเจอที่นี่ครับ
ทำไมน้องนนท์ถึงได้ลงสมัคร SBAC Freshy คะ
เพราะว่าอยากเป็นต้นแบบของการกล้าแสดงออกแล้วก็สร้าง community ในโรงเรียนครับ
อืม community อะไรเอ่ย
community ดนตรีครับ
น้องนนท์ชอบดนตรีใช่ไหม
ครับ
ทำไมน้องนนท์ถึงไม่เลือกไปเรียนโรงเรียนดนตรีโดยตรง
เพราะว่าไม่อยากเอาสิ่งที่เราชอบมาทำเป็นอาชีพครับ และไม่อยากรู้สึกจริงจัง ถ้าเราจริงจังกับสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราจะไม่ enjoy กับมันครับ เลยเลือกเรียนสาขาการตลาดครับ
อะไรที่ทำให้น้องนนท์เป็นคนที่กล้าแสดงออกขนาดนี้เอ่ย
เริ่มจากคนรอบข้างเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่เราแสดงออกมามันทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขและก็ยิ้มได้ครับ
อืมน้องนนท์เรียนสาขาการตลาดเนาะ ถ้าพี่ให้ขายสาขาการตลาด เราจะขายความเป็นสาขาการตลาดยังไงคะ
การตลาดนะครับไม่ใช่สิ่งที่คนมองมาแค่ขายสินค้าอย่างเดียวนะครับมันคือการที่เรา represent สิ่งรอบตัวที่อยู่ข้างๆเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะชูให้มันเด่นขึ้นครับและมองว่าการตลาดเป็นพื้นฐานของทุกงานอาชีพเลยครับ
ฝากอะไรถึงคนที่ไม่กล้าแสดงออกไหมคะ
ก็อยากจะให้หาสิ่งที่เราชอบหรือว่าจุดเด่นของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราแสดงออกถึงสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นมีความสุขและสนุกไปกับเราด้วยครับ
สุดท้ายนี้ขอกำลังใจจากคนทางบ้านหน่อยค่ะน้องนนท์
ก็ฝากผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ